ไปแล้วครับ รอบสิบเอ็ดโมงครับ เก้าถุงนะครับ วัดใหญ่มหาธาตุนะครับ ส่งที่วัดนะครับ ชื่อวัดมหาธาตุนะครับ เรียกง่ายๆบ้านผมเรียกวัดบ้านเซี่ยวนะครับ เก้าถุงครับ นี่ครับ จะถึงแล้วนะครับ นี่ครับ ถึงแล้วครับ ไม่รู้ใครสั่งไม่รู้ครับ นี่ครับ วัดมหาธาตุนะครับ หาคนสั่งก่อนครับ อ๋อเจอแล้วครับเขามาทำอะไรกันครับ อ๋อ พระ เฮ้ยสั่งก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
อยู่หมู่สามเนาะนะคะแต่ว่าไทเฮาที่สนใจเพราะว่า
อะไร
ไป นะคะ มีตึงอย่างหนึงนะคะ
เอา มาอบรมกันครับ
อันนี้ก็ให้ท่านรองภาคได้ดูแลเนาะไฟไหม้ขยะที่ก็มาเอิญเอารองภาคไปเบิ้ง
ไม่รู้อ่ะ
นายกก็อยากให้ชัดแจ้งเนาะ เพราะว่าทางนโยบายของรัฐบาลอยากให้พักนี้ค่ะ
นี่นะครับ วัดมหาธาตุนะครับ เป็นวัดที่ นานมาแล้วครับ มีโบสถ์ด้วยครับ วัดมหาธาตุนะครับ แถวบ้านผมก็เรียกวัดพระเสี้ยวนะครับ นี่ครับ เอาก๋วยเตี๋ยวไปส่งมาแล้วนะครับ เก้าถุงนะครับ ตะกี้ ป้าจ่ายมา เนี่ยครับ สามร้อย ผมก็มอโมก โมเลือกตั้งอยู่นะ ลืมทอน เขาเลยวิ่งมาทวงเงินทอนเลยครับตะกี้ โอ้โห แม่ง พูดเรื่องการเมืองยาวเลยนะครับ นี่ครับ วัดมหาธาตุ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนครับ มันก็เป็นสแนว